คุณเคยถือแก้วน้ำมนต์ในมือ แล้วสงสัยไหมครับว่า น้ำใสๆในแก้วเนี่ย มันมีพลังอะไรซ่อนอยู่จริงหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ทำไมความเชื่อเรื่องนี้ถึงแบบว่าฝังรากลึกในสังคมไทยมานานว่าช่วยปัดเป่าสิ่งร้าย เสริมมงคล หรือบางคนก็เชื่อว่าดื่มได้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ เพราะน้ำมนต์นี่อยู่คู่กับวิถีชีวิตคนไทยมานานจริงๆ วันนี้เราจะมาลองสำรวจเรื่องนี้กันแบบรอบด้านเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่ตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรมต่างๆ ไปจนถึงมุมมองทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือข้อควรระวังที่เราอาจจะมองข้ามไปค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาคุยข้อมูลจากหลายแหล่งเลยนะฮะ ทั้งจากคัมภีร์เก่าๆ บทความวิชาการอย่างของราชบัณฑิตยสภา หรือในวารสารไทยโจ
ค่ะ
ความเห็นจริงๆ จากคนในเว็บบอร์ดอย่างพันทิปเงี้ย
ใช่ๆมีเยอะเลย
ครับ แล้วก็คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านความเชื่อ แล้วก็คำเตือนจากคุณหมอด้วยจากกรมการแพทย์เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่า ตกลงแล้วเนี่ย น้ำมนต์คืออะไรกันแน่ พลังศักดิ์สิทธิ์ หรือแค่พลังใจ
งั้นเราเริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนเลยนะคะว่าน้ำมนต์คืออะไร ถ้าตามนิยามจากราชบัณฑิตยสภาหรือแม้แต่วิกิพีเดียเนี่ยก็จะบอกคล้ายๆกันค่ะว่า คือน้ำที่ผ่านพิธีสวดมนต์หรือว่าการปลุกเสก
ครับ
เพื่อนำไปใช้ในทางมงคล เช่น อาบ กินหรือประพรม ซึ่งน่าสนใจนะคะว่าความเชื่อเรื่องน้ำศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในศาสนาพุทธนะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ พบได้ในหลายวัฒนธรรมหลายศาสนาทั่วโลกเลย
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าไอเดียเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ได้เริ่มมาจากพุทธศาสนาโดยตรงเหรอครับ อันนี้น่าแปลกใจนิดหน่อยนะ เพราะเราเห็นพระทำน้ำมนต์กันจนชินตาเลย
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ คือจริงๆ แล้วนักวิชาการหลายท่านชี้ว่าคติการทำน้ำมนต์ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่อนข้างมากเลยทีเดียว
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขามีความเชื่อดั้งเดิมว่า น้ำโดยเฉพาะน้ำจากแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อย่างแม่น้ำคงคาเนี่ยมีพลังอำนาจ
ครับ
ค่ะ พระถือว่าเชื่อมโยงกับเทพเจ้า เชื่อว่าไหลมาจากเขาไกรลาศที่ประทับของพระศิวะ การได้สัมผัส ดื่มหรืออาบน้ำนี้ก็เลยถือเป็นการชำระล้างบาปนำมาสู่ความเป็นสิริมงคลค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นคอนเซปต์เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำที่มีมาก่อน แล้วพุทธศาสนาค่อยรับมาปรับใช้ แล้วในทางพุทธเองล่ะครับ มีเรื่องเล่าหรือที่มาของการทำน้ำมนต์บ้างไหมครับ
มีบันทึกไว้ค่ะ ถือเป็นตำนานสำคัญเลยทีเดียว เขาว่ากันว่าการทำน้ำพระพุทธมนต์ครั้งแรก เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลที่เมืองไผ่สาลีแคว้นวัชชี
เมืองไผ่สาลี
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเมืองประสบภัยพิบัติร้ายแรง3อย่างพร้อมกันเลย คือทุพพิกภัย เขายากหมักแพง อมนุษยภัย คือพวกอมนุษย์รบกวน แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บ เกิดโรคระบาดรุนแรง ชาวเมืองเดือดร้อนมาก พระเจ้าลิชวีก็เลยไปทูลอารัธนาพระพุทธเจ้าให้เสด็จมาโปรด
ครับ แล้วพระพุทธองค์ทรงทำยังไงครับตอนนั้น
พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมโปรด แล้วก็ทรงสอนรัตนสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยให้แก่พระอานนท์
รัตนสูตร
เมืองเลยพร้อมกับสวดรัตนสูตรไปด้วย
อ๋อ เดินประพรมไปสวดไป
ใช่ค่ะ เชื่อกันว่าด้วยพุทธานุภาพแล้วก็อานุภาพของพระสูตร ภัยพิบัติทั้ง3ก็สงบลงทันทีเลย ผู้คนก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง เรื่องนี้ก็เลยมักถูกอ้างอิงว่าเป็นจุดกำเนิดของการทำน้ำมนต์เพื่อปัดเป่าทุกข์ภัยในพุทธศาสนานะคะ
โห ฟังดูมีพลังมากเลยนะครับ จากตำนานสู่วิธีการที่สืบทอดกันมา แล้วน้ำมนต์ที่เราเห็นกันนี่มันมีกี่แบบครับ เหมือนเคยได้ยินชื่อเรียกต่างกันไป
ใช่ค่ะ ถ้าแบ่งตามที่มาแล้วก็พิธีกรรมนะคะ ตามที่ราชบัณฑิตยสภาอธิบายไว้ หลักๆก็จะมี2ประเภท คือ น้ำพระพุทธมนต์
ครับ อันนี้คุ้นเคย
ใช่ อันนี้คือแบบที่เราคุ้นเคยที่สุด คือน้ำที่พระสงฆ์ท่านประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์หรือบทสวดในทางพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ส่วนอีกประเภทคือ น้ำเทพมนต์หรือบางทีเรียกว่าทิพมนต์อันนี้จะต่างออกไปนิดนึงค่ะ
ต่างยังไงครับ
เพราะว่าเป็นการเสกตามคติความเชื่อทางไสยศาสตร์ หรือศาสนาพราหมณ์ฮินดู มักจะทำโดยพราหมณ์หรือผู้เชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์ ใช้โองการหรือมนต์คาถาที่ต่างจากบทสวดทางพุทธ แล้วก็มักจะมีความเชื่อมโยงกับเทวรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนั้นๆ เรามักจะเห็นการใช้น้ำเทพมนต์ในพระราชพิธีสำคัญๆค่ะ
อ๋อ ครับครับ แล้วพวกน้ำมนต์ตามบ้านล่ะครับ ที่บางคนมีไว้บูชาหรือบางทีก็ทำเอง อันนั้นจัดอยู่ในประเภทไหนครับ
อันนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นน้ำมนต์ทำเองนะคะ คือการที่คนทั่วไปนำน้ำสะอาดมาใส่ภาชนะที่เหมาะสม อาจจะใส่วัตถุมงคลที่ตนนับถือลงไป แล้วก็สวดมนต์หรือคาถาที่ตนเองเชื่อมั่นศรัทธา เพื่ออธิษฐานขอพรหรือขอความคุ้มครอง เป็นรูปแบบที่ปรับใช้ตามความเชื่อส่วนบุคคลไปค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่ามีหลายๆ รูปแบบเลย แล้วจุดประสงค์หลักๆ ของการใช้น้ำมนต์นอกจากประพรมในงานมงคลต่างๆ เช่น ขึ้นบ้านใหม่ แต่งงาน เพื่อให้เกิดสิริมงคลแล้ว ยังมีวัตถุประสงค์อื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะคะ ตามข้อมูลจากราชบัณฑิตยสภาเนี่ย นอกจากใช้เพื่อความเป็นสิริมงคลในงานบุญแล้ว ยังมีความเชื่อโบราณที่เข้มข้นมาก เรื่องการใช้เพื่อรักษาโรคค่ะ
รักษาโรคเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สมัยก่อนที่การแพทย์ยังไม่เจริญเท่านี้ ผู้คนนิยมไปตักน้ำมนต์จากในอุโบสถตามวัดต่างๆ มาเก็บไว้ที่บ้าน พอมีใครเจ็บป่วยเล็กๆ น้อยๆ เช่น ปวดหัวปวดท้อง ก็จะไปกราบขอน้ำมนต์มาดื่มกิน หรือทาเชื่อว่าจะช่วยบรรเทาอาการได้
ดื่มกินเพื่อรักษาโรค อันนี้ดูจะลึกซึ้งกว่าแค่การประพรมนะ
ใช่ค่ะ แต่ก็มีความเชื่อที่ต้องระวังควบคู่กันไปด้วย คือเรื่องต้องธรณีสาร
ต้องธรณีสาร
ค่ะ คือเชื่อกันว่าการไปตักหรือนำน้ำมนต์มาใช้โดยพลการ โดยไม่ได้รับอนุญาตหรือผ่านพิธีที่ถูกต้องจากครูบาอาจารย์เนี่ย อาจจะกลายเป็นโทษมากกว่าคุณ ต้องให้ผู้รู้ทำพิธีแก้ไขให้ก่อน ซึ่งก็สะท้อนว่าแม้จะเชื่อในพลัง แต่ก็มีกฎเกณฑ์ มีข้อควรระวังกำกับอยู่
อืม เข้าใจครับ
ค่ะ แล้วก็อีกจุดประสงค์ที่ชัดเจนเลยคือเพื่อระงับทุกขภัย อันนี้ก็ย้อนกลับไปที่ตำนานเมืองไผ่สาลีนั่นแหละค่ะ ที่เชื่อว่าน้ำมนต์ช่วยปัดเป่าภัยพิบัติ โรคระบาดหรือสิ่งชั่วร้ายได้
เข้าใจที่มาประเภทแล้วก็วัตถุประสงค์แล้ว ทีนี้อยากรู้เรื่องพิธีกรรมบ้างครับ การจะทำน้ำพระพุทธมนต์แบบที่พระสงฆ์ขั้นทำเนี่ย มีขั้นตอนหรือองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างครับ
โดยทั่วไปการประกอบพิธีทำน้ำพระพุทธมนต์จะต้องมีการเตรียมการก่อนค่ะ เริ่มจากสถานที่ต้องสะอาด เหมาะสม มีภาชนะสำหรับใส่น้ำมนต์ ซึ่งก็นิยมใช้เป็นขันโลหะหรือบาตร เตรียมน้ำสะอาด
ครับ
เตรียมด้ายสายสิญจน์เพื่อใช้โยงจากพระประธาน หรือวัตถุมงคล มายังภาชนะน้ำมนต์ แล้วก็โยงไปยังพระสงฆ์ผู้สวด เพื่อเป็นสื่อนำพลังจากการสวดมนต์ลงสู่น้ำ มีอาสนะสำหรับพระสงฆ์นั่งสวด มีเทียนสำหรับจุดบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็มักจะมีหญ้าคาหรือกิ่งไม้มงคล เช่น กิ่งมะยมสำหรับให้พระสงฆ์ใช้เป็นที่ประพรมน้ำมนต์หลังจากเสร็จพิธีค่ะ
อ๋อ มีองค์ประกอบเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วบทสวดล่ะครับ บทไหนคือหัวใจสำคัญของการทำน้ำมนต์โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการปัดเป่าภัยครับ
ถ้าพูดถึงบทสวดที่ทรงพลัง แล้วก็นิยมใช้มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะในการทำน้ำมนต์เพื่อขจัดปัดเป่าภัยพิบัติ โรคระบาดหรือสิ่งอัปมงคลก็ต้องยกให้รัตนสูตรค่ะ
รัตนสูตร
ใช่ค่ะ อย่างที่เล่าไปในตำนานเมืองไผ่สาลี รัตนสูตรเป็นหนึ่งในบทสวดกลุ่มพระปริตรซึ่งแปลว่ามนต์สำหรับป้องกันภัย เป็นบทที่สรรเสริญคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เชื่อว่ามีอานุภาพมากในการคุ้มครองป้องกัน แล้วก็นำมาซึ่งความสวัสดีค่ะ
อ๋อ รัตนสูตรนี่เอง คุ้นชื่อมากครับ โดยเฉพาะช่วงที่โควิด -19 ระบาดหนักๆ เหมือนได้ยินข่าวว่ามีการนำบทสวดนี้มาใช้กันอย่างกว้างขวางเลย
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมาก ช่วงการระบาดของโควิด -19 เนี่ย มหาเถรสมาคม ซึ่งเป็นองค์กรปกครองคณะสงฆ์ไทย มีมติถึง 2 ครั้งเลยนะคะ ในปี 63 กับ 64 ขอความร่วมมือให้วัดทั่วราชอาณาจักร รวมถึงวัดไทยในต่างประเทศด้วย เจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรเป็นประจำ
อ๋อ ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาชน แล้วก็ตามคติความเชื่อโบราณก็คือเพื่อช่วยขจัดปัดเป่าโรคระบาดให้บรรเทาลง
มีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับว่าเขาเอาไปปรับใช้อย่างไรบ้างในช่วงนั้น
มีหลายกรณีเลยค่ะ เช่นที่จังหวัดมหาสารคาม ท่านเจ้าคณะจังหวัดในตอนนั้น ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตร แล้วก็ทำน้ำมนต์นำไปประพรมตามสถานที่สำคัญ หรือแม้กระทั่งฉีดพ่นบริเวณสี่มุมเมืองเลย เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ
ครับผม
หรือที่จันทบุรีก็มีรายงานข่าวว่าทีมจิตอาสา ได้นำน้ำมนต์ที่ผ่านพิธีแล้ว ไปผสมกับน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ใช้เครื่องพ่นสะพายหลังช่วยฉีดพ่นให้กับประชาชนที่มาร่วมงานทำบุญนะคะ
อ๋อ ผสมกับยาฆ่าเชื้อเลย
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไวรัสไปพร้อมๆ กับการเสริมสิริมงคล
ฟังดูเป็นการผสมผสานระหว่างความเชื่อกับมาตรการทางสาธารณสุขที่น่าสนใจนะครับ แสดงว่ารัตนสูตรกับการทำน้ำมนต์มีบทบาททางใจที่สำคัญมากจริง ๆ นะครับในช่วงวิกฤต
ชัดเจนมากค่ะ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารไทโจนะคะ ได้วิเคราะห์บทบาทของพุทธมนต์จากรัตนสูตรในช่วงโควิด -19 พบว่ามีบทบาทสำคัญอย่างน้อย 3 อย่างคือ 1. ทำให้เกิดความศรัทธา เชื่อมั่นในอานุภาพของพระรัตนตรัย ซึ่งเกิดจากอานิสงส์ของการสวดและการฟัง
ครับ
2. ทำให้เกิดความเชื่อมั่นและความหวังในการเผชิญกับสถานการณ์วิกฤต ช่วยให้คนมีสติไม่ตื่นตระหนก ไม่ประมาทในการป้องกันตนเอง
อืม
และ 3. เป็นการเน้นย้ำความสำคัญของพระพุทธศาสนา ในฐานะที่เป็นที่พึ่งทางใจหลักของคนไทยในยามยากลำบาก น้ำมนต์และพิธีกรรม จึงกลายเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่สำคัญมากในช่วงนั้นค่ะ
นอกเหนือจากสถานการณ์พิเศษอย่างโรคระบาดแล้ว ในชีวิตประจำวันล่ะครับ มีคำแนะนำไหมว่า เราสามารถนำน้ำมนต์มาใช้เพื่อเสริมมงคลได้อย่างไรบ้าง เห็นว่ามีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านความเชื่อ อย่างซินแสเป็นหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตามคำแนะนำของซินแสเป็นหนึ่ง ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยและความเชื่อ ก็มีการแนะนำวิธีการนำน้ำมนต์มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายแบบเลย เพื่อเสริมพลังงานดีๆ ตามความเชื่อนะคะ
มีอะไรบ้างครับ ลองยกตัวอย่างหน่อยครับ
อย่างแรกที่นิยมทำกันก็คือการประพรมบ้านค่ะ เชื่อว่าช่วยเสริมสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้อยู่อาศัย วิธีง่ายๆ ก็คือนำน้ำมนต์อาจจะมาจากวัดที่นับถือหรือทำเองก็ได้ หยดลงในขันน้ำสะอาดสัก 3-5 หยด ตั้งจิตอธิษฐานขอพร แล้วก็นำไปประพรมให้ทั่วบริเวณบ้านเลยค่ะ
ครับ อีกอย่างที่ได้ยินบ่อยๆ คือ ผสมน้ำอาบ อันนี้เพื่ออะไรครับ
เชื่อว่าเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดี อัปมงคลหรือพลังงานลบต่างๆ ออกจากตัวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าช่วงนั้นชีวิตติดขัดทำอะไรก็ไม่ค่อยราบรื่น รู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้า อยากจะเริ่มต้นใหม่
อ๋อ เหมือนล้างซวยประมาณนั้น
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ ก็ให้นำน้ำมนต์หยดลงในภาชนะที่จะใช้อาบน้ำอาจจะเป็นอ่างหรือถังตามความเหมาะสม แล้วก็ใช้มือวนในน้ำตามเข็มนาฬิกา 9 รอบ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายหมดไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็ค่อยตักอาบชำระร่างกายค่ะ
นอกจากประพรมบ้านอาบน้ำแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ยังมีแนะนำเรื่องการรดน้ำต้นไม้มงคลค่ะ หากที่บ้านปลูกต้นไม้มงคลต่างๆ การนำน้ำมนต์ผสมน้ำมารดอาจจะปีละครั้งสองครั้ง เชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังงานที่ดีให้กับต้นไม้ ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อบ้านและผู้อยู่อาศัยด้วย
อ๋อ รดต้นไม้ก็ได้
ค่ะ วิธีก็คือผสมน้ำมนต์เล็กน้อยในบัวรดน้ำหรือฟอกกี้ แล้วก็รดหรือฉีดพรมที่ต้นไม้ พร้อมอธิษฐานขอความเจริญงอกงาม แล้วก็สุดท้ายคือการเติมในน้ำพุ น้ำล้นหรือหินกลิ้งค่ะ
ครับ
หากบ้านไหนมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านที่เป็นธาตุน้ำเคลื่อนไหวเหล่านี้ การหยดน้ำมนต์ลงไป 3-5 หยด พร้อมอธิษฐาน ก็เชื่อว่าจะช่วยเสริมพลังงานหมุนเวียนที่ดี สร้างความสมดุล เพิ่มโชคลาภความสุข ความเจริญได้ค่ะ
ฟังดูแล้วการใช้น้ำมนต์ในชีวิตประจำวันตามคำแนะนำเหล่านี้ จะเน้นไปที่การเสริมสิริมงคล โชคลาภความสบายใจเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งมันก็พาเรากลับมาสู่คำถามใหญ่ที่ตั้งไว้ตอนต้นเลยว่า ตกลงแล้วพลังของน้ำมนต์นี่มันมาจากไหนกันแน่ เป็นพลังเหนือธรรมชาติจริง ๆ หรือว่าเป็นพลังจากความเชื่อมั่นในใจของเราเอง
เป็นคำถามสำคัญที่ต้องพิจารณาจากหลายมุมมองเลยค่ะ ในมุมของความเชื่อและประสบการณ์ส่วนตัวของผู้คนเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามีหลายคนมาก ๆ ที่เชื่อมั่นอย่างสนิทใจว่าน้ำมนต์มีอิทธิฤทธิ์จริง สามารถช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นได้
ใช่ครับ ผมเคยเห็นกระทู้ในพันทิปที่น่าสนใจมาก มีคนมารีวิวประสบการณ์หลังไปอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์กับอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาเล่าละเอียดเลย ว่าหลังจากนั้นชีวิตดีขึ้นในหลาย ๆ ด้านเลยนะ ทั้งเรื่องงาน ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สุขภาพจิตก็ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด หรือแม้กระทั่งมีโอกาสใหม่ ๆ ที่ไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิต ซึ่งสำหรับเขาเนี่ยมันคือผลจากน้ำมนต์โดยตรงเลย
ว่า นี่คืออานุภาพของน้ำมนต์จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเป็นผลจากพลังใจที่เพิ่มขึ้น
อืม
คือเมื่อคนเรารู้สึกว่าได้ทำพิธีกรรมบางอย่าง เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปแล้ว มันก็เกิดความสบายใจ เกิดความหวัง เกิดกำลังใจที่จะเริ่มต้นใหม่ทำให้มีทัศนคติเชิงบวกมากขึ้น เปิดรับโอกาสดีๆ แล้วก็ลงมือทำสิ่งต่างๆ ด้วยความมั่นใจมากขึ้น ซึ่งสุดท้ายก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตได้เหมือนกันนะคะ
ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ไม่เชื่อหรือตั้งคำถามเรื่องนี้เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ อย่างที่เห็นในพันทิปก็มีกระทู้ถามตรงๆเลยว่า น้ำมนต์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี หรือเป็นสิ่งที่งมงายไม่จำเป็น สะท้อนว่าสังคมเราก็มีมุมมองที่หลากหลายในเรื่องนี้จริง
ถูกต้องค่ะ ซึ่งถ้ามองในมุมจิตวิทยา ความเชื่อและศรัทธาไม่ว่าจะต่อสิ่งใดก็ตามนะคะ มันมีพลังในการสร้างผลกระทบทางจิตใจหรือ psychological effect ได้จริง ๆ ค่ะ การมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสามารถสร้างความหวัง ความรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ให้กำลังใจ ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยบวกต่อสุขภาพจิตทั้งสิ้น
ครับ
อันนี้ก็สอดคล้องกับผลวิจัยเรื่องรัตนสูตรช่วงโควิดที่เราคุยกันไป ว่าการสวดมนต์ช่วยสร้างพลังศรัทธา พัฒนาปัญญาให้รู้เท่าทันสถานการณ์ แล้วก็บำบัดเยียวยาจิตใจให้มีสติ ดังนั้นน้ำมนต์ในฐานะที่เป็นรูปธรรมของความเชื่อและพิธีกรรม จึงทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจหรือ psychological anchor ที่มีประสิทธิภาพสำหรับหลาย ๆ คน โดยเฉพาะในยามเผชิญความไม่แน่นอนหรือความทุกข์ยากค่ะ
โอเค เข้าใจมุมมองด้านพลังใจแล้วครับ แต่ถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์แบบเพียวๆเลย มีหลักฐานอะไรที่จับต้องได้ไหมครับ ว่าน้ำมนต์มีคุณสมบัติพิเศษเหนือกว่าน้ำธรรมดา
ณ ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ แล้วก็สามารถพิสูจน์ซ้ำได้ ที่จะมายืนยันว่าน้ำมนต์มีพลังเหนือธรรมชาติ หรือคุณสมบัติพิเศษทางกายภาพที่แตกต่างจากน้ำปกติอย่างมีนัยสำคัญนะคะ เช่นความสามารถในการล้างเคราะห์ หรือรักษาโรคได้โดยตรงแบบครอบจักรวาลอะไรแบบนั้น
ครับผม แล้วเรื่องที่เคยได้ยินว่า โมเลกุลของน้ำอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อได้รับฟังเสียงสวดมนต์หรือได้รับพลังงานบางอย่างล่ะครับ มีงานวิจัยเรื่องนี้บ้างไหมครับ
แนวคิดนี้ได้รับความสนใจอยู่พักหนึ่งค่ะ มาจากงานของดรมาซารุ เอโมโตะชาวญี่ปุ่น ที่อ้างว่าสามารถถ่ายภาพผลึกน้ำที่เปลี่ยนรูปร่างไป ตามคำพูดหรือเสียงที่ได้ยิน แต่ว่าแนวคิดและวิธีการทดลองของเขายังไม่ได้รับการยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์กระแสหลักนะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เนื่องจากขาดการควบคุมตัวแปรที่รัดกุม และผลการทดลองก็ไม่สามารถทำซ้ำได้อย่างสม่ำเสมอโดยนักวิจัยคนอื่นๆนะคะ ดังนั้นในทางวิทยาศาสตร์จึงยังถือว่าไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนในเรื่องนี้ค่ะ
นอกจากประเด็นเรื่องพลังเหนือธรรมชาติที่ยังพิสูจน์ไม่ได้แล้ว อีกเรื่องที่ดูจะเป็นรูปธรรมและน่ากังวลกว่า คือเรื่องสุขอนามัยและความปลอดภัยใช่ไหมครับ
เวดันนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ และก็มีคำเตือนจากหน่วยงานสาธารณสุขโดยตรงด้วย ทางกรมการแพทย์ โดยเฉพาะสถาบันโรคผิวหนัง ได้เคยออกมาให้ข้อมูลเตือนประชาชนว่า การนำน้ำมนต์ไปใช้รักษาโรคผิวหนังโดยตรง เช่นทาบนแผลงูสวัดหรือแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเนี่ย มีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำเติม
โห น่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เพราะผิวหนังที่อักเสบหรือมีบาดแผลเปิดอยู่แล้ว มันเหมือนเป็นประตูให้เชื้อโรคภายนอกเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย การนำน้ำที่เราไม่แน่ใจว่าสะอาดหรือไม่ ไปสัมผัส ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงให้แผลลุกลามแล้วก็อักเสบมากขึ้นไปอีกค่ะ
แล้วตัวน้ำมนต์เองล่ะครับ มีโอกาสที่จะไม่สะอาดตั้งแต่ต้นทางเลยไหม
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ หากแหล่งน้ำที่นำมาใช้ทำน้ำมนต์ไม่ได้มาตรฐาน ภาชนะที่ใส่ไม่สะอาด การเก็บรักษาไม่ถูกสุขลักษณะ หรือในบางพิธีที่มีการใช้ปากอมน้ำแล้วพ่นออกมา
อ๋อมีแบบนั้นด้วย
ค่ะ ซึ่งอาจจะมีเชื้อโรคจากช่องปากปนเปื้อนลงไปในน้ำได้ เรื่องความสะอาดจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องคำนึงถึงอย่างมากเลยค่ะ
เคยมีข่าวที่น่าตกใจเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับคนดื่มน้ำมนต์แล้วเสียชีวิต อันนี้มันเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยหรือเปล่าครับ
กรณีนั้นเป็นข่าวที่สร้างความกังวลแล้วก็เกิดคำถามมากมายเลยค่ะ มีรายงานว่าหญิงสาวรายหนึ่งเสียชีวิตหลังจากดื่มน้ำมนต์แล้วก็มีการตรวจพบสิ่งปนเปื้อนในน้ำมนต์นั้นในภายหลัง อย่างไรก็ตามการจะสรุปว่าน้ำมนต์เป็นสาเหตุการเสียชีวิตโดยตรง อาจจะต้องพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ประกอบด้วยนะคะ เช่น สภาพร่างกายเดิมของผู้ดื่มหรือปริมาณที่ดื่มเข้าไป
ครับ
แต่สิ่งที่กรณีนี้ตอกย้ำได้อย่างชัดเจนก็คือความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้จากน้ำมนต์ที่ไม่สะอาด และความจำเป็นที่ต้องใส่ใจเรื่องที่มาและสุขอนามัยอย่างจริงจังค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามยอดฮิตที่หลายคนอยากรู้เลยครับ ตกลงแล้วน้ำมนต์ดื่มได้ไหม
เป็นคำถามที่ตอบยากแบบฟันธงเลยค่ะ เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก ถ้ามองในมุมความเชื่อส่วนบุคคล หากการดื่มน้ำมนต์ทำให้รู้สึกสบายใจ แล้วก็เชื่อว่าจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆ ก็อาจจะมีคนเลือกที่จะดื่ม แต่
แต่
และนี่คือแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ มีเงื่อนไขสำคัญที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมากๆ คือ ต้องมั่นใจในความสะอาดของน้ำอย่างแท้จริง
สำคัญมาก
ค่ะ น้ำนั้นควรเป็นน้ำดื่มที่สะอาด อาจจะผ่านการต้มหรือกรองมาแล้ว ภาชนะที่ใช้ต้องสะอาด แล้วกระบวนการทำน้ำมนต์ก็ต้องถูกสุขลักษณะ ไม่มีอะไรปนเปื้อนลงไป รวมถึงต้องรู้ที่มาที่ไปที่น่าเชื่อถือด้วยค่ะ
แล้วถ้าไม่มั่นใจล่ะครับ ไม่รู้ที่มา ไม่แน่ใจว่าสะอาดไหม
ถ้าไม่มั่นใจในความสะอาดแม้แต่น้อย หรือว่ามีโรคประจำตัว มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วคำแนะนำที่ปลอดภัยที่สุดคือควรหลีกเลี่ยงการดื่มค่ะ การนำมาประพรมภายนอก หรือใช้เพื่อความสบายใจในรูปแบบอื่น น่าจะเหมาะสมกว่า เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ
นอกเหนือจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์และสุขภาพแล้ว ในมุมของหลักธรรมทางพุทธศาสนาเอง มีการมองเรื่องการยึดติดกับน้ำมนต์หรือวัตถุมงคลเหล่านี้อย่างไรบ้างครับ
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจค่ะ ในทางพุทธศาสนาเอง แม้จะมีการทำน้ำพระพุทธมนต์สืบต่อกันมา แต่ก็มีพระเถระหรือนักวิชาการบางส่วน ที่ชี้ให้เห็นว่าหัวใจสำคัญของคำสอนอยู่ที่การปฏิบัติตามหลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อการดับทุกข์
ครับ
การไปยึดติดกับวัตถุหรือพิธีกรรมภายนอกมากจนเกินไป โดยละเลยการฝึกฝนพัฒนาจิตใจของตนเอง อาจจะกลายเป็นการปฏิบัติที่ห่างไกลจากแก่นแท้ หรืออาจถูกมองว่าเป็นเดรัจฉานวิชา
เดรัจฉานวิชา
ใช่ค่ะ คือความรู้ชั้นต่ำที่ไม่นำไปสู่การหลุดพ้น หรืออาจเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมได้เช่นกันค่ะ คือมองว่าน้ำมนต์เป็นเพียงแค่อุบายหรือเครื่องมืออย่างหนึ่ง แต่ไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด
โอ้ยิ่งคุยยิ่งซับซ้อนนะครับ สรุปแล้วจากที่เราสำรวจกันมาทั้งหมด พอจะตกผลึกได้ไหมครับว่า น้ำมนต์ในสายตาของเราควรจะมองมันว่าเป็นอะไรกันแน่
ถ้าให้สรุปนะคะ ดิฉันคิดว่าน้ำมนต์เป็นปรากฏการณ์ที่ทับซ้อนกันของหลายมิติค่ะ มันคือส่วนผสมของ 1. ความเชื่อทางวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึก มีประวัติศาสตร์ยาวนาน แล้วก็ได้รับอิทธิพลจากความเชื่ออื่นเข้ามาผสมผสาน 2. พลังทางจิตใจ ซึ่งเป็นเรื่องของศรัทธา ความหวังกำลังใจ ความรู้สึกปลอดภัยที่เกิดขึ้นภายในตัวผู้ใช้เอง เมื่อได้สัมผัสหรือเกี่ยวข้องกับน้ำมนต์ และ 3. ข้อควรพิจารณาทางวิทยาศาสตร์ และสุขอนามัย ที่เราต้องตระหนักถึง โดยเฉพาะเรื่องความสะอาด ความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ แล้วก็ข้อจำกัดในการพิสูจน์พลังเหนือธรรมชาติค่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าน้ำมนต์มีพลังจริงไหมคำตอบอาจจะไม่ใช่แค่มีหรือไม่มี แต่พลังที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่ตัวโมเลกุลน้ำโดยตรง แต่อยู่ที่ความเชื่อและความหมายที่ผู้คนมอบให้กับมัน ซึ่งพลังแห่งความเชื่อนี้เองที่ส่งผลต่อสภาวะจิตใจ และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ อย่างที่บทความหนึ่งใน spacebar.th สรุปไว้น่าสนใจนะครับว่า เพราะเชื่อจึงศักดิ์สิทธิ์
ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ ความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคล การใช้น้ำมนต์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือเพื่อความสบายใจ ไม่ใช่เรื่องผิดหรือเสียหายแต่อย่างใด แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีวิจารณญาณควบคู่ไปด้วยเสมอค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ต้องไม่ละเลยการดูแลสุขภาพตามหลักการแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็ต้องคำนึงถึงความสะอาดปลอดภัยเป็นอันดับแรกเสมอค่ะ
ชัดเจนมากครับ วันนี้เราได้สำรวจเรื่องน้ำมนต์กันอย่างรอบด้านจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่ตำนานความเชื่อจนถึงห้องแลบกันเลยทีเดียว
ก่อนจะจบการสนทนานะคะ ดิฉันอยากจะลองโยนคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อเล่นๆนะคะ ว่าในยุคที่เราเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ได้ง่ายดายเพียงปลายนิ้วเนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งจำเป็นในการหล่อเลี้ยงจิตใจ กับเหตุผลและหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนรู้มาได้อย่างไร
น่าคิดครับ
และในอนาคตความเชื่อโบราณอย่างเรื่องน้ำมนต์นี้ จะยังคงอยู่ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนรูปแบบไปอย่างไรในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วคะ
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องราวของน้ำมนต์กัน
ยินดีค่ะ
หวังว่าการพูดคุยของเราจะมอบมุมมองที่หลากหลาย และเป็นประโยชน์ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องน่าสนใจครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ